สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราสองคนจะพาทุกคนไปกินยำถาดยักษ์ที่บอกเลยว่าทั้งแซ่บทั้งสดทั้งใหญ่นะคะ บอกเลยนะคะว่าหน้าตาน่าทานมาก ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนหรือแซ่บขนาดไหนไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
โอ้โห คือบอกว่าอลังการงานสร้างมากๆนะฮะ
นี่คือน่าจะแบบ เป็นพันแล้วปะ
นี่ราดน้ำจิ้มเข้าไป
อืม
อืมอืม
อยากชิมกับน้ำจิ้มไอ้น้ำยำอ่ะ
อืม เนื้อหวานมากราดน้ำยำเข้าไป อืมอืม
อืม
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสองคนนะคะพี่โอน้องเนมตะลุยกินนะคะ
สวัสดีครับผม ครับ อืม
ก็อาจจะไม่เห็นเรามานานแล้วเพราะว่าเราไม่ได้มาถ่ายคอนเทนต์
ใช่ อืมครับ
นานมากๆนะคะ
นานหลายเดือนเพราะติดภารกิจนิดหน่อยเนาะเออโอเค
ใช่ก็ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ร้านเจ๊แพรโคตรละยำค่ะ
ครับ อืม อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่แถวไหนนะพนัสนิคมอ่าครับ
ใช่อยู่แถวพนัสนิคมแต่ว่าเหมือนมีหลายสาขานะแต่ว่าที่เจ๊แพรอยู่ก็คืออยู่ที่พนัสนิคม
อือหือ ก็คืออันนี้คือจะเป็นสาขาต้นตำรับสาขาที่หนึ่งเลยอ๋อครับผม
ใช่แล้วนะคะ จะบอกว่าที่ร้านนะคะมีอาหารแซ่บๆเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าสิ่งที่เราจะมากินวันนี้เลยก็คือยำที่เป็นแบบถาดยักษ์
ใช่ อืม ก็คือเป็น signature ของที่ร้านเขานี่แหละอ่าฮะ
นะคะ ใช่แล้วนะคะที่ร้านนะคะจะบอกว่าเขามีแบบตั้งแต่แบบมีมีตั้งแต่แบบถาดเล็กๆจานเล็กๆเลยนะแล้วก็เขาก็จะชอบจัดโปร
อืม โออ่าครับ
เป็นเซตนะคะอาจจะแบบเป็นเซตหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้านะคะหรือเซตหนึ่งสองห้าเก้านะคะสำหรับวันนี้เราสั่งเป็นเซตหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
อือฮึ อืม ครับ ครับ แต่ว่าเซตที่เราสั่งเนี่ยปกติเขากินกันสี่ห้าคนนะครับ
นะคะ
แต่ว่าเรามากันแค่สองคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะครับ
สองคน
แต่ว่าดูจากรูปแล้วก็สีสัน แล้วก็ดูจากที่เมื่อกี้เดินผ่านจากห้องครัวที่เขาทำนะครับ คือน่ากินมาก
น่ากินมากๆทุกคน
อือฮะ
เดี๋ยวเราไปรอดูอาหารกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าน่าทานขนาดไหนค่ะ
ครับ ไปกันเลยครับผม
ค่ะโอเคค่ะ วันนี้วัตถุดิบของเรานะคะ เมนูนี้ก็จะมีปูนะคะ อันนี้มีไข่ด้วยนะ ปูม้าค่ะใส่ไปเลยค่ะ กุ้งสดกุ้งสุกนะคะ ใส่ไปเลย หอยแครงนะคะหอยแครงนี่แพรแกะให้แล้วนะไข่ปลาหมึกนะคะใส่ไปเลย แล้วก็ปลาหมึกชิ้นนะคะแบบนี้ ใส่ไปเลยค่ะยังไม่หมดนะคะ
วัตถุดิบเยอะมาก
ใช่อันนี้เป็นหมูยอไข่แดงอันนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะ แต่อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเซ็ตก็ได้ปริมาณเท่ากันนะคะเท่ากับสั่งแยกเลย แมงกะพรุนเพราะว่าวันนี้ไม่มีก้างปกติจะมีก้างนะคะ
หอยหวานก็ไม่มีนะ
เออใช่ อ่ะเดี๋ยวไป
ก็คืออาหารจะเป็นสดใหม่ทุกวัน
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราสั่งมาดีลกับทางเรือโดยตรงเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้เปรียบตรงนี้หน่อยอันนี้ก็ใส่ผักแล้วก็คน โอเคค่ะเดี๋ยวเทใส่จานนะคะอันนี้เรียกจานหรือเรือดี เรือดีกว่า มาวางแนวนี้ทุกคน
มาก
ที่เรามาฝั่งนี้นะคะเพราะว่า อาจจะต้องใช้มือประคองนะคะเพราะว่าจานนี้จะต้อง เวลาลูกค้าได้ไปชอบไปถ่ายรูปมันจะได้เพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็ โรยด้วยหอยนางรมนะคะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวมีสามไข่ให้ด้วยค่ะไข่แมงดาค่ะ ไข่ปูนะคะแล้วก็ไข่ปลาริวกิวบางคนก็เรียกไข่ปลาเรียวเซียว อ่าแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่นะคะโอเค ประกอบนะคะ ไว้ทานแก้เผ็ดได้ หอมเจียวค่ะไว้ทานกับหอยนางรมได้นะคะ มาเดี๋ยวแพรยกให้
อาหารของเราก็มาแล้วค่ะทุกคนสำหรับโปรที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเซตหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยยำอันนี้นะคะเป็นยำ signature ของทางร้านเลยจะบอกว่าคือแบบแค่ถาดยำถาดเนี้ยในราคาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านี่คือนี่คือน่าจะแบบ เป็นพันแล้วปะถูกไหม
พูดถึงถ้าในกรุงเทพเป็นพันนะ
ถ้าในกรุงเทพนี่คือเป็นพันแล้วทุกคนคือได้เยอะมากอะกินเลยได้ไหม
เออมีอะไร
อ่าเดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปอย่าเพิ่งกินพี่โอบอกว่าอย่าเพิ่งกินนะคะเมนูถัดไปอันนี้ก็จะเป็นส้มตำตำปูปลาร้านะคะอันนี้มีส้มตำขาดไม่ได้นะคะแล้วก็มีไก่ย่างจะบอกว่านอกจากยำที่น่ากินแล้วไก่ย่างก็น่ากินทุกคน
อันนี้คือขาดไม่ได้เลยเมนูนี้ อ่า
นี่สิ่งหนึ่งที่อยากกินวันนี้ก็คือกุ้งเผาจ้า
โอ้เซตนี้คือมีกุ้งเผาให้ด้วย
เซตนี้มีกุ้งเผาในราคาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ
อืม
ถูกมากนะคะแล้วมีอีกสองเมนูที่ยังไม่มาก็คือต้มยำกุ้งแล้วก็ข้าวผัดปู
มาแล้วมาแล้วต้มยำต้มยำว้าว
นี่ ต้มยำกุ้งมาแล้วอะค่ะ
โอ้ต้มยำน้ำข้น
อืมอยากให้ดูอยากให้ดู
น่ากินมาก
อุ๊ย
อืม
กุ้งก็ตัวใหญ่นะว่าไปค่ะ ดู
สงสัยต้องถามเจ๊แพรแล้วบอกว่าถ้ากินไม่หมดห่อกลับได้ไหม
ห่อกลับได้ใช่ไหมคะ
<laughs>
ได้
อ๋อโอเค
กินไม่หมดกินไม่หมดห่อกลับได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราวู่วามมากๆนะคะ อีกเมนูหนึ่งที่ยังไม่ได้คือข้าวผัดปูนะคะ
อืม โอ้โหคือบอกว่าอลังการงานสร้างมากๆนะฮะแล้วจะกินหมดใช่ไหม
เห็นแล้วท้อแท้ ท้อแท้ว่าจะกินหมดไหม
<laughs> โอเคเราเริ่มกินกันดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ยำดีกว่า
อืมนี่นี่ signature signature ต้องลอง
อยากให้ดู
อืม
หอยนางรมคือ
นะ
ตัวใหญ่มากทุกคนเห็นแบบหอยนางรมปะ
ว้าวนี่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 เราจะให้ดูปลาหมึกแบบสดๆเลยนะอันนี้คือไข่ปลาหมึกนะฮะโอ้ย
ไข่ปลาหมึก
ชิ้นมันเริ่มเลย ไปครับผม
อืม
อืม
สดมาก
น้ำยำแบบ จัดจ้านอ่ะ
พี่โอหอยนางรมสดมาก
อืม
คือกินเรารู้สึกแบบมันสดชื่น
อืมครับ
คือสดจริงๆนู่นสดมากๆ
นี่นี่นี่ไข่แมงดา จะได้พี่โอกินไม่ได้นะไข่แมงดา ว้าว ปลาหมึกอือหือชิ้นโตๆเลย นี่ราดน้ำจิ้มเข้าไป ว้าว
อืม
อืม
ขอใช้มือเลยได้ไหม
ได้ตามสะดวกเลย
อยากให้ดูปูม้า
อือหือ
อันนี้คือตัวใหญ่นะ คือถาดเนี้ยเอาจริงๆไปกินกรุงเทพคือเป็นพันแล้วนะ
ใช่ คือด้วยวัตถุดิบและของมันสดมากนะฮะ
อันนี้ก็ถูกมาก ถูกมากทุกคน
อืม ที่มันถูกก็คือเพราะว่าที่เนี่ยใกล้ทะเลเนาะชลบุรีมันใกล้ทะเล
อยากให้ดู อืม
อืม
อยากให้ดูอยากให้ดู จุ่มจุ่มจุ่ม
อืม
หืมหวานมาก
หวานเจี๊ยบ
อร่อยอ่ะ
<laughs>
อืม
ว้าว
อร่อย สดมากทุกคน
อยากลองอยากลอง อืมนี่นี่นี่ ปกติพี่โอเป็นคนที่แพ้ปูนะฮะ
อืม
วันนี้จะลองปูม้า ทุกคน ดูมีไข่ด้วยฮะอืม ราดราดเลยฮะราดน้ำจิ้มไปโอ้ยฉ่ำๆนะ ฉ่ำๆเลยนะฮะ นี่ครับไปครับ อือหือ
หวานปะ
อื้อหือ
หวานมาก
เนื้อหวานมาก เฮ้ยหวานมากหวานจริง อือหือ โสะใจ นะ
น้ำยำเขาเขาจะมีความแบบ
อืม
หวานเค็มเปรี้ยวกลมกล่อม ดีดีเลยอ่ะแบบไม่มีไม่มีการตีดโดดอะไร
อืม อืมครับคือกินจานนี้แล้วไปจานอื่นต่อไม่ได้ครับผม
มันมันแซ่บมากทุกคนอันนี้กุ้งนะคะทุกคนอยากให้เห็นกุ้งกุ้งก็คือแบบมีความตัวใหญ่นะคะ
อืม ว้าว นี่ อืมนี่คน
อืม
หอยนางรมครับต้องอย่างนี้เลยมันถึงจะสะใจนะครับราดน้ำจิ้มไป ราดน้ำยำเข้าไปนี่ ไปครับห้าตัวรวด อื
ดีปะ มัน
แตกโป๊ะในปาก
มันหวานอะ
หวานและสดมาก
มันสดอะมันสดมากๆทุกคนมันสดแบบ
เชิญเชิญ
มาก
อืมไปครับผม อืม กินแล้วทิ้งเมนูนี้ไม่ได้จริงๆอืม มาเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมานะเราไปเมนูต่อไปดีกว่า
ๆไม่รู้ค่ะไป
อืม
ส้มตำก่อนแล้วกัน
ส้มตำ
อ่ะส้มตำก่อนมันจะได้แบบว่า
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลงมากอันนี้เป็นส้มตำ
อืม
ปูปลาร้า
อืม
นะ
ส้มตำไม่ต้องให้แบบสาวอีสานนะลองชิมดู
ส้มตำเขาก็แซ่บนะ
อืม
มีความแบบกลมกล่อมหอมปลาร้ามาก
อืม
อืม
มาเดี๋ยวพี่ขอชิมเมนูนี้ด้วย ต้มยำน้ำข้นทุกคนนี่นี่นี่ แต่ไฟมันดับไปแล้วนะ อืมน้ำข้นคักเลยอ่ะ โหกุ้งตัวโตเลย
แต่น้ำเขาแบบ
ใช่
เข้มข้นมากอะ
ต้องลองลองอ่ะ นี่ กุ้งก็ให้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่อยู่นะกุ้งอ่ะไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ คือเซตที่เราสั่งเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับการพาครอบครัวมากินนะครับห้าคนหกคนสบายนะครับ
โอ้สบายเลยห้าหกคน
ใช่ แต่เราคือสองคน <laughs> เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราก็ต้องหาคนมานั่งกินกับเราแหละถ้าเรากินสั่งเยอะกันขนาดนี้
จริง
<laughs> โอ้ยปลาหมึกด้วยปลาหมึกด้วยใช่คือต้มยำทะเลเลย
ทะเลเหรอ อ๋อต้มยำทะเลไม่ใช่ต้มยำกุ้งอย่างเดียว
อ่ะขอลองชิมดูก่อนนะครับลองซดดูนะฮะ ซดน้ำซุปก่อน
อืม
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย ไปฮะ
แซ่บเลยอ่ะ
อืม เด็ดเมนูนี้ก็เด็ด ดูเนื้อปลาครับปลานี่ชิ้นโตๆเลยนะ
ชอบหอยแครงร้านนี้คือ
อืม
เขาเอามายำใช่ไหมแล้วเขาขัดผิวได้ขาวอ่ะ
อืม
ไม่ได้มีความแบบ
ขัดเปลือกขัดเปลือก
ใช่ขัดผิวแบบเปลือกมันได้ขาวอ่ะ
โห แซ่บแซ่บมากแซ่บมาก อืม ก็คือที่ร้านเนี่ยคือคนเยอะมาก แต่ข้อดีคือ ที่เรามาคือรอคิวไม่ค่อยนานนะ
ไม่นานแล้วก็อาหารออกเร็วมาก
อืม แล้วอาหารเร็วมากออกเร็วมากอาหารรอไม่นานเลย
เพราะว่าเจ๊แพรแบบคุมเองเลยเมื่อกี้เห็นแบบว่า
อืม น่านี่อีกอันหนึ่ง คือพี่อ่ะเป็นคนไม่กินอาหารทะเล แต่วันนี้พอเห็นเมนูแล้วแบบคือมันมีความอยากจะกินอ่ะ
จะแพ้ไหมเนี่ย
นี่ทุกคน ให้ดูกุ้งกับฝ่ามือ โอ้โห ไม่ได้ตัว ตัวไม่ใช่เล็กๆแน่กุ้งอ่ะ โอ้
ตัวใหญ่มาก
แต่มันก็มีผสมๆกันนะตัวเล็กตัวใหญ่เออแต่ก็เน้นตัวใหญ่มาสามตัว
ใช่ใช่ใช่ ก็คือตามน้ำหนักแหละ
ดูดูเหลือแปะให้ดูแกะให้ดู ว่ากุ้งเขาสดมากจริงถ้ากุ้งไม่สดอ่ะก็คือแกะเปลือกอ่ะเนื้อมันจะติดเปลือกนะ
ใช่
แต่นี่คือแกะร่อนหมดเลย
อ่ะขอชิมเลยนะคะหนิงขอชิมก่อนเลย
มาเชียร์กัน
อืม
อ้าวเชียร์
เอีย
อืม เป็นไง
อืม เนื้อแน่นมาก
อ่ามาตาพี่โอบ้างนะครับนี่ทุกคนว้าวไป จุ่มน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆนะ ลุยครับ ไปอ่ะ
อยากชิมกับน้ำจิ้มไอ้น้ำยำอ่ะ
อืม อืมเต็มปากเต็มคำ โห
อืมดีอร่อยทุกอย่างเลย
กุ้งสดกุ้งสดกุ้งสด
สดทุกอย่าง
กุ้งหัวไหม คือที่จริงถ้าเซตเนี้ย หนึ่งพันสองใช่ป่ะ
อืมอืม
อ่าพันสอง มาห้าหกคนนะครับตกคนละสองร้อยแล้วได้กินอาหารทะเลแบบสดๆอย่างเงี้ย เยี่ยมแน่นอนฮะ
ได้กินหลากหลายด้วยนะไม่ใช่แบบว่าคนละสองร้อยได้กินแค่แบบ
อร่อย ใช่ อืม แบบเออนิดหน่อยแต่นี่คือเพียบเลยฮะ
นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพียบ
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูปีกไก่เขานะฮะ ไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ อืม ไก่ย่างดีอร่อยฉ่ำดี
คือดูแต่ละตัว ไม่ได้ลองอาหารนานเลยจริง
ใช่ โอเคก็เดี๋ยวเราสองคนนะขออนุญาตจัดการของที่อยู่บนโต๊ะนี้ก่อน ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่หมดเขาบอกว่าห่อกลับได้นะ <laughs> ไปโอเคลุยต่อ ก็โอเค สุดท้ายแล้วคือเรากิน เกลี้ยงนะฮะอ้าวเปล่าเปล่า
กินเกลี้ยง
ห่อกลับอยู่นี่ครับ
กินเกลี้ยง
เขาไปห่อกลับบ้านได้นะครับ คือกินไม่หมดนะครับ
ก็ห่อกับ
รสชาติอร่อยนะอร่อยมากใช่ใช่
อร่อยทุกอย่างจริงๆคือ
คือเราชอบตรงแบบรสชาติแบบ อาหารนะคือวัตถุดิบของเขาสด
สดใหม่สะอาดเราไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็จะบอกว่าน้ำยำเขาปรุงได้แบบกลมกล่อมอร่อยไม่ไม่โดดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบลงตัว
สด ใช่ อืม กลมกล่อมมันแล้วมันนวลนะละมุน แล้วนี่คือยำเป็นยำน้ำปลาร้านะ
ยำน้ำปลาร้า
คนที่ไม่กินปลาร้าเนี่ยแต่มันกินได้นะ มันไม่มีกลิ่นเลยใช่มันไม่แรงอ่ามันไม่แรงใช่
กลิ่นมันไม่มันมันไม่มีกลิ่นเลยแต่มันมีความนัวๆฮะแต่ว่า กินได้แน่นอนลองชิมดูอยากให้ลองชิมนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปแรกในปีนี้ของเรานะคะเราสัญญาว่าเราจะพยายามที่จะทำคลิปมาบ่อยๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ
ครับ อืม ครับ อืมหรือว่าใครมีร้านเด็ดๆที่อยากจะแนะนำเราให้เราลองไปชิมดูครับ แนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะคะว่าอยากให้เราลองไปชิมร้านนี้ดูร้านนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปตามที่ทุกคน
อืมครับ เออ เออ
คอมเมนต์กันนะคะ
แล้วก็ส่วนอ่า location นะครับ เอฟ ซี เราไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะถ้ากดติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย
ครับ อืม ครับ อ่า บ๊ายบาย ไปกลับบ้าน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ